สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมาเอาของเล่นมาให้ดูนะผมนะ มาดูว่ามันคืออะไรครับผมนะ นี่จะมาแกะพร้อมกันนะผม ไม่มีกล่องมานะผมห่อไปแบบนี้เลยนะเนี่ย ห่อมาเป็นแบบนี้เลยลักษณะแบบนี้เลยนะไม่มีห่อไม่มีกล่องอะไรเลยมาใส่นะผม แกะดูพร้อมกันเลย ตัดเลยผม ตัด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  นี่ ดูมันคืออะไรนะ ฉีกออกมาเลยนะ นี่ แต่ก็มีบับเบิ้ลมาอยู่นะผมนี่นะ มีห่อบับเบิ้ลมันด้วยนะมา ต่อไปก็ลองแกะนี่ครับผมนี่ เทปมันติดอยู่อย่างเงี้ยตัดเลย ปึ๊บเขาให้นะ เห็นแล้วเป็นไรครับผม เอาเทปติดกับไอ้นี่มาเลยอะแผงไอ้นี่มาเลยครับผม โอ้โหอย่างเงี้ยหลุดเลยนะหลุดเลยนะเดี๋ยว ตัดอย่างเงี้ยไม่ได้หลุดอย่างเดียวอ่ะ ปึ๊บ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นมากนะผมนะขออภัยจริงๆนะ ฉีกมาละ ปึ๊บ เป็นเจ้าตัวนี้นะผม กล่องมีรอยอ้ามั่งนะผมนะ เป็นปลาผู้กันนะ น่าจะจีนแหละดูหน้าตาแล้วมันดูน่าเกลียดน่าเกลียดยังไงไม่รู้ผมนะ นะครับวันนี้ก็มาให้ดูประมาณนี้นะผมของแกะของเล่นนะ นี่ขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผมนะ